คุณกำลังรับฟัง cmu podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ cmu podcast ค่ะ วันนี้นะคะจะนำทุกท่านไปสัมผัสกับความงดงามของภูมิปัญญาล้านนาค่ะ เปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ นิทรรศการภูมิปัญญาสล่าสร้างเรือน ถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาเชิงช่าง ในการอนุรักษ์เรือนโบราณล้านนา ซึ่งเป็นหนึ่งในนิทรรศการที่จัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิลวรรณ เสวตเสรณีนะคะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และผู้อำนวยการโครงการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็ได้กล่าวว่านิทรรศการภูมิปัญญาสล่าสร้างเรือนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากที่พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณมช.ได้มีการรับมอบทุนจากโครงการกองทุนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา เพื่อการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรม หรือมีชื่อย่อว่า เอ เอฟ ซี พี โดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพื่อดำเนินการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมล้านนาโบราณในจังหวัดเชียงใหม่ ณ พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการตกผลึกการทำงานของโครงการตลอดระยะเวลา สอง ปี ผ่านการนำเสนอข้อมูล เรื่องเล่า องค์ความรู้ด้านวิถีชีวิต ภูมิปัญญาเชิงช่างสล่า ในการอนุรักษ์เรือนโบราณล้านนา เพื่อเป็นฐานข้อมูลความรู้ นำมาจัดแสดง เผยแพร่ถ่ายทอดให้ความรู้ และเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการให้กับผู้มาเยี่ยมชม ภายในบริเวณชั้นหนึ่ง เรือนทรงปัญญา อนุสารสุนทรนะคะ ที่ตั้งอยู่ภายใต้พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนามช.นี่เองค่ะ สำหรับภายในนิทรรศการนะคะ ก็ประกอบไปด้วย สาม หัวข้อในการจัดแสดง โซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตกับเรือนล้านนา โซนที่สองจะเป็นเรื่องภูมิปัญญาสล่าสร้างเรือน และโซนที่สามเป็นเรื่องของเข้าใจในไม้ค่ะ วิถีชีวิตกับเรือนล้านนานะคะ ในโซนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการบอกเล่าวิถีชีวิตของคนล้านนาที่ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่บนเรือน แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยในชีวิตประจำวัน โดยบนเรือนเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนของที่นอน ที่รับแขก การทำงานบ้าน การทำอาหาร ซึ่งแต่ละส่วนก็จะถูกแบ่งโดยใช้ผนังกั้น แล้วก็มีการยกระดับพื้นเพื่อแบ่งพื้นที่ใช้สอยได้อย่างชัดเจนค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ เรือนนอน เติน หรือว่าโถงหน้าเรือนนอน ห้องครัวและชาน ส่วนใต้ถุนเป็นเพียงที่เก็บของกับเลี้ยงสัตว์ค่ะ และภายในบริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์อย่างเช่น หมูเป็ดไก่ และการหาอาหารตามธรรมชาติ อย่างเช่น ปลาตามหนองบึง หน่อไม้ เห็ด สัตว์ในป่าเป็นต้นค่ะ สำหรับโซนที่สองนะคะ ภูมิปัญญาสล่าสร้างเรือน ก็เป็นส่วนที่จัดแสดงเครื่องมือช่าง ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการทำงานนะคะ โดยในอดีตเครื่องมือช่างเหล่านี้นะคะ ก็จะใช้แรงงานคนเป็นหลัก สล่าหรือว่าช่างจำเป็นต้องใช้กำลังแล้วก็ระยะเวลาเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งแบ่งประเภทออกตามลักษณะการใช้งาน ห้า อย่างนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ค่ะ เครื่องมือไสแต่งผิว สอง เครื่องมือตัด สาม เครื่องมือบากเจาะ สี่ เครื่องมือจับยึด และ ห้า เครื่องมือวัดค่ะ สำหรับโซนที่สามนะคะ เข้าใจในไม้ ก็จะเป็นการบอกเล่าถึงชนิดของไม้ ที่คนล้านนานิยมนำมาเป็นที่อยู่อาศัย อย่างเช่น ไม้สัก ไม้ประดู่ป่า ไม้แดง ไม้เต็ง ไม้รัง โดยโซนนี้นะคะ ผู้เข้าชมจะสามารถเรียนรู้การจำแนกกลิ่นของเนื้อไม้แต่ละชนิดได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้สนใจที่จะเข้าชมนิทรรศการภูมิปัญญาสล่าสร้างเรือนนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่จุดบริการข้อมูล พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ cmu podcast